สิ้นสุดการรอคอยการคอลแลบครั้งยิ่งใหญ่ระหว่างเกม Summoner War Sky Arena และ jujutsukaisen มหาเวทผนึกมาร ต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์มากๆนะครับกับการคอลแลบรอบนี้เนาะของเกม Summoner War Sky Arena เนาะกับมังงะและอนิเมะชื่อดังอย่าง jujutsukaisen มหาเวทผนึกมารที่ทุกคนรู้จักกันนะครับ รอบนี้ก็ถือว่าเป็นปีทองของ Summoner War เลยก็ได้เพราะว่าเนื่องจากครบรอบ สิบ ปีด้วย แล้วก็มีการจัดกิจกรรมครบรอบ สิบ ปีมาตั้งแต่เดือนมกราปี หกเจ็ด จนตอนนี้ก็คือเอ่อเดือนกรกฎาแล้ว แล้วก็สิ้นเดือนกรกฎานี้นะครับวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม มีการคอลแลบครั้งยิ่งใหญ่อย่างที่บอกไปต้นคลิปเลยนะครับกับมหาเวทผนึกมาร ส่วนตัวผมก็คือจับตามองมากๆ แล้วก็อยากให้ถึงสิ้นเดือนนี้เร็วๆแล้วนะครับ อยากเล่นเกมแล้วเนาะ ขอเกริ่นก่อนว่าคอลแลบนี้เป็นการคอลแลบครั้งยิ่งใหญ่จริงๆ ยิ่งใหญ่ตรงไหนหนึ่งก็คือเป็นอนิเมะชื่อดังนะครับ ตามที่ทุกคนรู้กันอยู่นะครับ สองก็คือ jujutsukaisen หรือว่ามหาเวทผนึกมารเนี่ยเป็นอนิเมะเรื่องแรกในการคอลแลบของเกม Summoner ก่อนหน้านี้เกม Summoner War นะครับมีการคอลแลบมามากมายนะครับ ซึ่งแน่นอนครับการคอลแลบทั้งหมดนั้นเป็นเกมซะส่วนใหญ่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Street Fighter นะครับ Cookie Run Kingdom Assassin's Creed หรือ The Witcher นะครับ ท้ายๆของครบรอบ สิบ ปีเนี่ยจะมีการคอลแลบอะไรมาอีกไหมแน่นอนครับก็คือมาแล้ว มาแล้วจริงๆ ก็คือเป็นการคอลแลบกับอนิเมะซึ่ง มันเกินความคาดหมายของชาว Summoner มากๆนะครับ เพราะว่าไม่คิดว่าเกมจะเซอร์ไพรส์ครบรอบ สิบ ปีโดยการเอาอนิเมะชื่อดังมาคอลแลบด้วย อยากจะบอกว่าการคอลแลบแต่ละครั้งที่ผ่านมาเกม Summoner War ยังไม่เคยทำให้เราผิดหวังเลยสักครั้งเดียวนะครับ เพราะว่า ด้วยดีไซน์ตัวละครและการไม่ทิ้งเอกลักษณ์ของเกมเนี่ยทำให้มันยิ่งดูโดดเด่นมากขึ้นดูจากผลงานที่ผ่านๆมาในการคอลแลบแต่ละครั้งนะครับ ก็คือโอ้โห สวยงามแอนิเมชัน skill สุดยอดเอกลักษณ์ดีไซน์ต่างๆนะครับถ้าไม่ตรงไม่ตายคือดีหมดทุกอย่าง และตอนนี้นะครับทาง Official ก็ได้ประกาศวิดีโอ teaser ออกมาแล้วนะครับ เผยตัวละครคอลแลบรอบนี้นะครับ ว่ามีตัวอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูวิดีโอกันเลยครับ โอ้โห อยากจะบอกว่าเป็น สิบกว่าวิที่น่าตื่นเต้น แล้วก็เร้าใจมากๆ อยากให้ถึงสิ้นเดือนเร็วๆ เนาะ อ่ะ วันนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ สั้นๆ เนาะ แล้วก็เอาเป็นว่าถ้า patch เข้านะครับ คอลแลบเข้าสิ้นเดือนเมื่อไหร่ผมจะมาทำคลิปรีวิว skill แต่ละตัวให้ดูนะครับ พร้อมรีวิวกิจกรรมที่จะมาด้วยเนาะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ บ๊ายบาย